สวัสดีครับผมพบกับแท็กจากเต็นท์รถคุณหญิงเช่นเคยกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็มาพร้อมกับน้องกบ เอ๊ะ แต่ใครจะคิดว่าเอ้ยอันนี้น้องกบเพิ่งทำรีวิวไปนี่หว่ามาทำอีกทำไม คันนี้นะครับ ถ้าสังเกตดีๆ มันมีความพิเศษมากขึ้นครับ เพราะว่าอันนี้ก็จะเป็นตัว Macan Minor Change แต่คันนี้นะครับ ออปชั่นแบบเต็มเต็มทะลักทะลักเลย ซึ่งวันนี้เนี่ยผมอยากจะมาโชว์ดีกว่าว่า การที่จะซื้อ Porsche คันหนึ่งนะครับ โดยเฉพาะ Macan คันนี้เนี่ยออปชั่นเต็มเนี่ยมันเป็นยังไง เราจะได้ไม่โดนหลอกเวลาเราไปดูโฆษณาว่าอ่ะคันนี้ออปชั่นเต็มนะ คันนี้ full option นะ แต่วันนี้ผมจะมากระจ่างเลยว่าเจ้า Macan เนี่ยคำว่าออปชั่นเต็มเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยนะผมต้องบอกก่อนว่าคันนี้เนี่ยผมเพิ่งขายไปเมื่อกี้นี่เองกำลังจะทำรีวิวเลยมีลูกค้ามาซื้อสดเรียบร้อยแล้วนะครับ และใครที่ อ่าบอกว่ามาดูรถเต็นท์คุณหญิงซื้อไม่ทันเลยดูรีวิวแล้วซื้อไม่ทันเลย ต้องบอกก่อนเลยว่ากว่าผมจะทำคลิป on YouTube ได้เนี่ยมันใช้เวลาตัดต่อใช้เวลาในการทำเนี่ยประมาณอาทิตย์อาทิตย์หนึ่งกว่าจะขึ้นมาได้นะครับผมก็ หลายๆ คนก็อาจจะไม่ได้สามารถซื้อรถคันนี้ทันนะครับ แต่ใครที่อยากอัปเดตสต็อกรถของเต็นท์คุณหญิงได้รวดเร็วทันใจแล้วก็ real-time มากที่สุดนะครับ เข้าไปที่ Facebook เต็นท์คุณหญิงได้เลย เดี๋ยวผมใส่ลิงก์ลงมาตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวใส่ลิงก์ลงไปให้ ก็ไปตำกันตรงนั้นได้เลยนะครับ ใครที่อยากเห็นว่ารถเต็นท์คุณหญิงตอนนี้มีรถอะไรเข้าไปบ้าง จะได้ไม่พลาดโอกาสในการหารถที่อย่างเงี้ยครับ หากันยากๆ ออปชั่นเต็มๆ ราคาไม่แรงนะครับ ไปตำกันในเพจ Facebook เต็นท์คุณหญิงได้เลยอ่ะไม่รีรอนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูออปชั่นคันนี้ก่อนอย่างแรกเลยนะครับ ไฟนะครับผมถ้าเกิดเราดูตัวที่แล้วเนี่ยเราจะเห็นว่าตัวไฟของ Porsche เนี่ยจะมี สอง อันก็คือตัวธรรมดากับ พี ดี แอล เอส อันนี้จะเป็น พี ดี แอล เอส แล้วนะครับ สังเกตง่ายๆก็คือตัวขีดนะครับผมถ้าไม่ใช่ พี ดี แอล เอส เนี่ยมันจะเป็นกลมๆ จุดกลมๆ แต่อันนี้จะเป็นขีด สี่ อัน อย่างที่สองนะครับที่คันนี้ได้ก็คือนี่ครับชุดแต่งรอบคันที่เป็นชุดแต่ง Sport Design Package ซึ่งชุดแต่งอันนี้นะครับผมจะเป็น trim ที่ได้สี High Gloss เข้ามาอีกด้วยนะครับ Sport Design Package แล้วยังมี High Gloss สี High Gloss เข้ามาอีก ซึ่งสี High Gloss ก็คือสีดำเงา อันนี้เพิ่มตังค์ขึ้นมาอีกนะครับผม และกันชนหน้านะครับที่มันเป็นตัว Sport Design Package เนี่ยเดี๋ยวเอารูปมาเทียบกันดูได้เลยว่าตัว Sport Design Package เนี่ยเขาทำออกมาดู clean ขึ้น ดูเท่ขึ้นนั่นเองนะครับผม ข้างๆของเจ้า Porsche Macan อันนี้นะครับ นี่เลยล้อที่เป็นเอกลักษณ์แล้วสวยที่สุดที่ผมว่านะตอนนี้เลยนะครับ คือล้อตัว อาร์ เอส Spider ซึ่งเป็นขอบ ยี่สิบเอ็ด นิ้ว คันนี้ก็ให้มา และโลโก้ตรงกลางนี้นะครับ จะเป็นโลโก้สีขาวดำด้วย ที่จริงโลโก้เนี่ยสามารถเลือกได้ สอง สีนะครับ ก็เป็นออปชันอีกว่าจะเอาขาวดำหรือว่าจะเอาเป็นสีสี มาข้างๆนี้นะครับผมนี่ trim ข้างล่างนี่ก็จะเป็นสีดำแบบ High Gloss ก็คือสีดำเงามาอีก เดี๋ยว <laughs> เอารูปให้ดูเปรียบเทียบเลย ถ้าไม่ใช่ High Gloss เนี่ยมันจะเป็นแบบสีพลาสติกธรรมดาธรรมดานะครับ ตัวหูจับประตูตรงนี้ฮะเห็นเป็นสีดำอันนี้ก็ออปชันนะครับ หรือว่า rack หลังคาข้างบนนี้สีดำอันนี้ก็ออปชันอีก คือคันนี้นะครับผมติ๊กออปชันมาเยอะมากๆเลย ท้ายเนี่ยก็จะเห็นความเป็นมิติที่เหมือนกันเลย แต่จะมีข้างล่างนี้ครับ Sport Design Package เนี่ยเขาก็จะได้ตัวกันชนล่างไม่เหมือนตัวปกติมา มันจะทำดู aggressive มากกว่า โดยที่เขามี diffuser ตรงนี้มาให้นะครับ บวกกับท่อตรงนี้ก็เป็นออปชันก็คือจะเป็น Twin Tailpipe นะครับผม แล้วก็เป็นสีรมดำจากโรงงานเลย นี่ให้เห็นเลย ซึ่งสีตัวท่อตัวนี้เนี่ยก็มีสีธรรมดาด้วยนะครับ คือสีเงินธรรมดากับสีรมดำ รมดำเนี่ยบวกตังเข้าไปอีก และสีกันชนหลังเนี่ยครับที่เป็นสีดำเงาเนี่ยก็เพิ่มตังไปอีก เพราะปกติแล้วมันจะเป็นสีดำด้านธรรมดา เป็นสีพลาสติกธรรมดา อ่ะ ก่อนเข้าไปข้างในนะครับ อยากให้ชมนี่เลยครับ ไฮไลท์คือสีภายในรถ สีอันนี้นะครับก็จะเป็นสีที่เพิ่มออปชันมาอีก เป็นสีดำแดงนะครับ และเบาะเนี่ยได้สีแดงไม่พอ มีปั๊มโลโก้ปอร์เช่ที่หัวเบาะอีก อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งออปชันเสริมขึ้นมานะครับ เข้าไปปุ๊บเนี่ย อ่ะ โอ้โห เบาะนี่มันนั่งสบายจริงๆ เบาะปอร์เช่เนี่ย ใหญ่และก็นุ่มมาก ส่วนตัวเบาะเองนะครับ อย่างที่ผมบอกก็คือไม่ได้ดีไม่ได้มีดีแค่สีแล้ว ตัวเบาะเองจะเป็นเบาะแบบ สิบสี่ way นะครับ เป็นเบาะ comfort seat ก็จะนั่งสบายๆเลย ข้างในนี้อย่างแรกเลยนะครับ นี่คืออะไรที่สำคัญมากใน Porsche ก็คือตัวนาฬิกานะครับ ถ้าเกิดคันไหนมีนาฬิกาเนี่ย แน่นอนเขาก็จะมีตัว Sport Chrono มาให้ด้วยนะครับ ซึ่ง Sport Chrono เนี่ยจะเป็นออปชันที่ค่อนข้างแพงใน Porsche เลย คันไหนมีนี่ยิ้มกันไว้เลยนะครับ คุณได้ออปชันอย่างหนึ่งมาแล้วที่ราคามูลค่าสูงมาก และตัวนาฬิกานะครับ คันนี้มีความพิเศษอีก เพราะว่าปกติแล้วนาฬิกาเนี่ยเขาจะเป็นสีดำนะครับ หมายถึงข้างในนะ ข้างในเรือนนาฬิกาเนี่ยจะเป็นสีดำ อันนี้เพิ่มตังค์ให้มันเป็นเป็นสีแดงอีกด้วยนะครับ ดูเท่มากขึ้นดูเข้ากับบรรยากาศภายในที่เป็นหนังสีดำแดงซะจริง ๆ เลย อันนี้สวยมากๆเลยนะครับ มาดูที่ปุ่มตรงนี้เลยดีกว่านะครับร้อยล้านพันปุ่มตรงนี้ อย่างแรกนะครับผมที่มีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับผมจากออปชัน standard ก็คือตัวโช้คนะครับกับตัวนี่ครับที่เป็นรูปรถแล้วก็เป็นลูกศรลง เพราะว่ารถคันนี้นะครับได้ออปชัน Air Suspension หรือว่าโช้คถุงลมมาให้ ซึ่งโช้คถุงลมนะครับหนึ่งเลยตัวโช้คเนี่ยเขาจะปรับได้ สาม ระดับนะครับ คือ normal sport แล้วก็ sport plus ตามตัว แอล อี ดี ที่ขึ้นเลยนี่นะครับสามระดับ อย่างที่สองนะครับ โดยที่ว่าเขาเป็นโช้คถุงลมแล้ว ตัวรถตัวนี้นะครับสามารถปรับต่ำลงหรือสูงขึ้นได้อีกต่างหากด้วยนะครับผมและโช้คถุงลมเนี่ยข้อดีอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับ มันเพิ่มความนุ่มนวลในการขับขี่บนท้องถนนเยอะกว่าตัวโช้คธรรมดาเยอะมากๆ และโช้คถุงลมนะครับแพงแพงจัดจ้านเลยนะครับในออปชันรถในคันนี้ แผงข้างขวาเริ่มที่ lane keep ตัวนี้มีอยู่แล้วนะครับเป็น standard แต่นี่ครับท่อ อย่างที่ผมบอกคือข้างหลังเนี่ยได้ชุดแต่งที่เป็นท่อแบบ Twin Tailpipe มาแล้ว ข้างในนะครับผมมีปุ่มเปิดปิดวาล์วอีก ก็จะทำให้เสียงท่อเนี่ยกระหึ่มมากกว่าเดิมอีก ตัวนี้นะครับใน Macan ไม่ได้มีนะครับผมไม่ได้มีในหลาย ๆ คันนะ หาออปชันตัวนี้ยากมาก ๆ นี่ครับผมพวงมาลัยเขาพวงมาลัยของ Macan อันนี้นะครับก็จะมีความพิเศษเพราะว่าจะได้พวงมาลัยตัวพวงมาลัยที่เขาเรียกว่า จี ที นะครับเป็นพวงมาลัย จี ที ดูยังไงดูที่นี่เลยครับ รูปแบบดีไซน์เขาจะมีหมุดนี่ หมุดตามตรงนี้มาให้นะครับ ก็จะเพิ่มความสวยงามของตัวรถ Porsche ขึ้นไปอีกระดับหนึ่งเลย รู้สึกสปอร์ตมากขึ้นอีกหนึ่งระดับเลย และไม่พอนะครับ โดยที่ว่าเขามี Sport Chrono ปุ๊บเนี่ย ก็จะมีแง่งที่ออกมาตรงนี้เพื่อเปลี่ยนการโหมดการขับขี่ได้อีกด้วยต่างหาก ถ้าคุณย้อนกลับไปดูตัว Macan ที่เป็น Standard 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 Option ที่อยู่ในคลิปที่แล้วนะครับ คุณจะเห็นว่าตรงนี้ไม่มี รูปพวงมาลัยก็ไม่ได้ดุดันมากเหมือนกับรถคันนี้นะครับผม นี่ปุ่มนี้ก็จะมีโหมดทั้งหมด สาม โหมด มี normal sport sport plus แล้วก็ individual สี่ โหมดโทษทีที่บอกไปนะครับผมก็จะทำให้รถคันนี้เนี่ยขับสนุกมากขึ้น แล้วก็มีปุ่มตรงกลางอีกด้วยก็คือปุ่ม Sport Response เพื่อเวลากดปุ๊บเนี่ยเหมือนปุ่มโกงที่ผมบอกในหลายๆรุ่นใน Porsche ครับ กดปุ๊บ ตัวเครื่องยนต์ของตัวรถเนี่ยเขาจะทำงานแบบ full system มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ และเพิ่มโอกาสใน ยี่สิบ วินั่นนะครับผมให้เราเหยียบแบบปิด
เช้า
นะครับ ก็มันเป็นปุ่มโกงที่ผมบอกมาอยู่ในตลอดเนี่ยแหละเจ๋งดีนะครับใน Porsche ที่ทำอันนี้ออกมาให้ ส่วนที่เหลือนะครับ Keyless ไฟออโต้มีครบหมดเลยอ๋อมีอีกอย่างหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็คือตัว Blind Spot Assist นะครับผม รถคันนี้จะมีมาให้นะครับ ก็จะเป็นออปชันเพิ่มมาอีก มีหลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof มาให้อีก โอ้โห คือออปชันเนี่ย นี่ผมแค่อธิบายเรื่องออปชันอะล่อผมไปเกือบ สิบ นาทีแล้วอะเพราะว่ารถออปชันของ Macan คันนี้เนี่ยมันเยอะมากๆนะครับผมก็อยากเอามาโชว์ดูว่าอ่าเราจะได้ไม่โดนหลอก เพราะว่าเอาจริงๆแล้วออปชันของ Porsche เนี่ยมันเยอะจริงๆนะครับผม และเท่าที่ผมพูดมาในรถคันนี้เนี่ยเกือบจะเต็มหมดเท่าที่ Porsche มีแล้วก็จะขาดอีกนิดๆหน่อยๆ อย่างเช่นพวก Adaptive Cruise Control อะไรพวกนี้นะครับผมที่จริงมันมีเพิ่มตังค์ได้แต่คันนี้ไม่ได้เพิ่มมานะครับหนึ่งก็ประมาณนี้นะครับผมส่วนที่เหลือเนี่ยที่ผมพูดไปเนี่ยแทบจะเต็มหมดแล้วแทบจะไม่มีอะไรเหลือให้ยัดเข้าไปแล้วนะครับ เป็นไงบ้างครับกับการเข้าคอร์สเรียน Macan หนึ่งศูนย์หนึ่ง ของผมนะครับ ก็คือเป็นการโชว์เนี่ยแหละว่า Macan เนี่ยมีออปชันอะไรบ้างนะครับ ชอบไม่ชอบยังไงคอมเมนต์กันมาได้นะครับ หรือว่ามีคำถามคาใจอยู่กับเกี่ยวกับเรื่องรถคันนี้หรือว่าตัวรถรุ่นนี้นะครับ ก็พิมพ์กันมาในคอมเมนต์ได้เลย แล้วอย่างที่ผมบอกนะครับ ใครที่อยากซื้อจากรถจากเต็นท์คุณหญิงแล้วมาดู YouTube แล้ว มันไม่ทันหรืออะไรอย่างนี้นะครับ ผมขอฝากเพจ Facebook ไว้ให้ท่านผู้ชมคลิกเข้าไปดูเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดอยากเห็นรถนะครับ มาแบบ real time เลยคือเข้ามาวันไหน ออกวันไหนอะไรยังไงเข้าไปดูใน Facebook ได้เลยนะครับ ตรงเพจนั้นเขาจะ Update แบบ Real-time มากที่สุดใน YouTube เนี่ยต้องขออภัยด้วยเพราะว่ามันอาจจะ Real-time ไม่ได้ เพราะว่าเราต้องมีการถ่ายทำแล้วก็มีการตัดต่อถึงจะเอาขึ้นได้นะครับ ผมก็อาจจะใช้เวลานิดนึง มันก็เลยบางคันเนี่ยอาจจะขายก่อนหรือว่าขายในระหว่างที่กำลังตัดต่อด้วยซ้ำนะครับผมอันนี้ต้องขออภัยด้วยจริงๆ ใครที่อยากดูสต็อกของเต็นท์รถคุณหญิงก็สามารถไปดูที่แฟนเพจเพจของ Facebook ของเต็นท์คุณหญิงได้เลยนะครับ ก็ฝากตรงนี้ด้วย และใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไปด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปเรื่อยๆ แล้วก็แน่นอนนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงโควิดนะครับ ก็ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพตัวเองด้วยละกันนะครับผมแล้วเราเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ ผมขอตัวไปก่อนนะครับ ไปปล่อยรถคันนี้ก่อนละกันเนาะสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย